ปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่าเรารวยขึ้นหรือว่าเราจนลงในแต่ละเดือนในแต่ละปีนะคะ เป้าหมายเกษียณของเรามันจะเป็นจริงได้ไหมนะ ต้องเก็บเงินแค่ไหนกัน เงินหลักพันจะกลายเป็นหลัก10ล้านได้จริงหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการให้เงินไปทำงานก็คือการลงทุนนั่นเอง เพราะว่ารายการก็บอกแล้วเนาะว่าเราเป็น New Gen Investor ทีนี้วันนี้เลยอยากจะชวนมาคิดนะคะว่าเอ๊ะมีเครื่องมืออะไรหรือเปล่านะ ที่ช่วยให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะจัดการการเงิน วางแผนวางเป้าหมายแล้วก็ลงทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ
จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor
มาเจอกันอีกครั้งนะคะ New Gen Investor วันนี้นะคะ อยากจะชวนทุกคนนะคะมาดูว่าเอ๊ะเวลาเราจะลงทุนเนี่ยเราจะบริหารจัดการเงินเนี่ยนะคะ หลายคนดูไปหลาย episode นะคะ อยากจะทำเองแหละแต่ก็ไม่ง่ายเนาะพออยากจะหาคนปรึกษาก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ ทีนี้วันนี้เลยอยากจะชวนมาคิดนะคะว่าเอ๊ะมีเครื่องมืออะไรหรือเปล่านะ ที่ช่วยให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะจัดการการเงิน วางแผน วางเป้าหมาย แล้วก็ลงทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามกับคนที่เป็น New Gen และถามเข้ามาด้วยว่าเอ๊ะมีแอปพลิเคชันอะไรที่น่าสนใจที่ช่วยให้เราจัดการเงินได้ดีขึ้น ที่ช่วยเราลงทุนได้ดีขึ้น ที่ช่วยเราไปถึงเป้าหมายการเงินได้อย่างที่ตั้งใจบ้างนะคะ จริงๆแล้วแอปพลิเคชันการเงินในโลกใบนี้มีเยอะมากนะคะ ทั้งแอปพลิเคชันที่เป็นภาษาไทยกับแอปพลิเคชันที่เป็นของต่างประเทศนะคะ วันนี้นะคะก็เลยลองเลือกมาให้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเหมาะกับ New Gen Investor ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปไล่เลียงทีละแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ มาดูแอปแรกก่อนเลยนะคะ เป็นเรื่องของการจัดการรายรับรายจ่ายแล้วก็สินทรัพย์หนี้สินค่ะ เราคุยกันตลอดนะคะว่าสิ่งที่เราควรรู้ก่อนจะเริ่มเข้าสู่คำว่ารวยเนี่ยก็คือต้องรู้ว่าตัวเองรอดหรือเปล่าในเรื่องการเงิน ดังนั้นถ้าเราจะรู้ว่าเรารอดหรือไม่ก็ต้องรู้นะคะว่าเงินที่เข้ากระเป๋าเรามาเนี่ยในแต่ละเดือนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันออกจากกระเป๋าเราไปเท่าไหร่กันแน่ ถ้าเราคิดตัวเลขกลมๆหลายคนก็จะบอกว่าน่าจะพอๆกันบวกลบ 10-20% แต่ในความเป็นจริงนะคะ เราคิดไว้อยู่ในหัวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ค่ะ เลยอยากชวนให้ New Gen ทุกคนเนี่ยนะคะ มาทำการบันทึกรายรับรายจ่ายกัน แล้วก็แอปหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือ Happy Money นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ไปโหลดได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีหลายส่วนที่เราทำได้ค่ะอย่างเช่นเข้ามาหน้าแรกนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยทำได้หลายอย่างทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณ ตั้งเตือนรายรับรายจ่ายตั้งงบประมาณนะคะ แล้วก็มีเรื่องความรู้ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดได้ แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ว่าสิ่งที่อยากให้ทุกคนลองทำก่อนก็คือการจัดการรายรับรายจ่ายตรงกลางด้านล่างเลยนะคะ คลิกเข้าไปนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าเราสามารถ create ได้ค่ะว่าเราจะใส่รายรับของเราไปเนี่ยนะคะ มากน้อยแค่ไหนจากหมวดอะไรบ้าง ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครมีหลายอาชีพนะคะ ก็สามารถใส่ข้อมูลเข้าไปได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะ เราจะสามารถคลิกได้เลยว่าเป็นรายได้จากเงินเดือน จากค่าจ้างค่าล่วงเวลาโบนัสค่าคอมมิชชั่น หรือว่า มาจากการให้เงินทำงานทั้งดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าแบบนี้เป็นต้นเพราะจริงๆแล้วรายได้แต่ละส่วนเนี่ยก็จะทำให้เรารู้นะคะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราเลิกทำงานแล้วเราจะพึ่งพารายได้จากการให้เงินทำงานหรือว่า passive income ได้หรือเปล่าเป็นต้นการแบ่งแบบนี้ก็จะช่วยเราได้ด้วยนะคะในส่วนของรายจ่ายก็เหมือนกันนะคะพอคลิกส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ไปเลือกหมวดหมู่ได้นะคะว่าเป็นค่าอาหารค่าเดินทางเสริมสวยรักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ของบุตรหรือว่าใช้ชำระหนี้หรือว่าค่าใช้จ่ายด้านภาษีหรือบางครั้งเนี่ยเราก็มีค่าใช้จ่ายคงที่ที่เราต้องใช้นะคะทั้งค่าบ้านค่ารถนะคะหรือแม้แต่ค่าสินเชื่อที่เราต้องผ่อนเป็นต้นและค่าใช้จ่ายด้านการลงทุนด้วยเห็นไหมคะว่ามันจะมีการแบ่งหมวดหมู่ที่ชัดเจนนะคะทำให้พอเราดูผลสรุปแล้วก็จะรู้ว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยเราใช้ไปกับอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังสามารถที่จะจัดการสินทรัพย์หนี้สินได้ด้วยนะคะฝั่งซ้ายมือด้านล่างตรงนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่าเรารวยขึ้นหรือว่าเราจนลงในแต่ละเดือนในแต่ละปีนะคะสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือควรรวบรวมสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินที่เรามีให้เรารู้ว่าเราในปีนี้เนี่ยดีขึ้นรวยขึ้นหรือว่าจนลงแย่ลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วบ้างนะคะซึ่งส่วนนี้เองก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการสินทรัพย์หนี้สินได้แล้วก็กดบวกเข้าไปเหมือนกันเลยนะคะกดเพิ่มสินทรัพย์ไปแล้วก็ไปเลือกหมวดหมู่ว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทไหนเป็นเงินสดหรือเปล่าหรือว่าเป็นหุ้นเป็นกองทุนรวมหรือแม้แต่เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ใส่เข้าไปได้เช่นกันนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้มีแต่สินทรัพย์เรามีหนี้สินด้วยเราก็ควรจะใส่ไปเช่นกันนะคะหนี้สินของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็เป็นหนี้บัตรเครดิตบางคนเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้กยศใส่เข้าไปปุ๊บนะคะเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าสุทธิแล้วความมั่งคั่งของเราสินทรัพย์ลบหนี้สินเป็นเท่าไหร่กันแน่แล้วก็เอาตัวเลขนี้ลองคำนวณอัปเดตไปเรื่อยๆจะได้รู้ว่าในแต่ละเดือนแต่ละปีเรารวยขึ้นหรือว่าจนลงอย่างที่บอกไว้นั่นเองค่ะส่วนใครนะคะอยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมจริงแอปพลิเคชันนี้เนี่ยทำได้หลายอย่างทีเดียวนะคะจะกำหนดเป้าหมายเป็นตัวเงินที่ชัดเจนแล้วก็ค่อยๆออมลงทุนตามเป้าหมายก็ได้จะคำนวณก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับใครที่มีเป้าหมายระยะยาวเช่นเป้าหมายเกษียณก็สามารถทำได้ผ่านตัว Happy Money นั่นเองค่ะหลังจากเราเนี่ยรู้แล้วนะคะว่าสุขภาพการเงินของตัวเองเป็นอย่างไรพอมีเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนแล้วนะคะหรือบางครั้งเนี่ยเราสามารถคำนวณได้แล้วว่าเราอยากจะใช้เงินหลังเกษียณเท่าไหร่นะคะจริงๆเมื่อสักครู่เฟิร์นก็เลยแอบถามน้องๆนะคะที่เป็น New Gen อยู่ตรงนี้เนี่ยว่าน่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่น้องบอกว่าน่าจะประมาณสัก10ล้านบาททีนี้ก็เลยอยากจะรู้ค่ะว่าแล้วถ้าเราอยากมี10ล้านบาทต้องทำอย่างไรแอปพลิเคชันที่สอนนะคะที่อยากจะชวนมา ลองใช้กันก็คือ Ez calculators นะคะ ซึ่งถ้าเราลอง search ดูเนี่ยก็จะเป็น E แล้วก็ตัว Z นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้หลายคนก็น่าจะเคยคุ้นและ พอเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะหน้าตาของแอปพลิเคชันนี้มีส่วนให้คำนวณเยอะมากเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใช้หลายด้านก็ได้ลองไปเล่นดูไม่ว่าจะเป็น compound interest หรือว่าตัว retirement นะคะ ซึ่งวันนี้อยากจะชวนทุกคนลองวางแผนที่ไกลหน่อย เพราะว่า New Gen วันนี้อาจจะยังไม่ค่อยคิดถึงเรื่องเกษียณแต่รู้หรือเปล่าว่า ถ้าเราเริ่มต้นวันนี้เราจะไม่เหนื่อยมากค่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นลองเข้าไปที่ฟังก์ชัน retirement ดูนะคะ พอคลิกเข้าไปนะคะก็เลือกไปที่ retirement planner ค่ะ หลังจากนั้นก็กดไปที่ set goal for retirement เดี๋ยวเรามาตั้งเป้าหมายเกษียณไปนะคะโดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะมีเงินเกษียณสบายสัก 10 ล้านบาทนี่คิดเร็วๆนะคะ แล้วเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้เฉลี่ยประมาณสัก 7% ต่อปีละกัน เพราะว่า 7% เนี่ยก็คือการลงทุนในตลาดหุ้น global equity หรือว่าหุ้นโลกที่เราเคยคุยกันมานะคะ และเราตั้งใจเกษียณตอนอายุสักประมาณ 60 ปี ถ้าเป็นแบบนั้นมาดูกันนะคะว่าเราต้องเก็บเงินมากน้อยแค่ไหนค่ะคำตอบอยู่ด้านล่างนะคะ กราฟด้านล่างกำลังบอกเราว่า ในวันที่เราอายุ 25 30 35 40 แล้วก็ 45 ไปจนถึง 55 ปีเนี่ยนะคะ ถ้าเราเริ่มเก็บเงินวันนั้น เราจะต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่เพื่อถึงเป้าหมาย 10 ล้านบาท เห็นไหมคะว่ายิ่งเราเป็น New Gen ยิ่งได้เปรียบค่ะ เพราะว่าถ้าเราอายุ 25 ปี เก็บแค่เดือนละ 5,552 บาทค่ะ แล้วก็ไปลงทุนหาผลตอบแทนให้ได้ราว 7% ต่อปี หลายคนบอกว่ามาจากไหนเราเคยคุยกันไป episode ก่อนไปไล่ดูได้นะคะ ซึ่งทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ พออายุ 60 นะคะ เราจะมีเงิน 10 ล้านบาทได้ไม่ยากค่ะ แต่ถ้า New Gen ประมาทนะ เดี๋ยวรอก่อนละกัน ตอนนี้ชีวิตมันต้องใช้ของมันต้องมี แล้วก็ไม่มีเงินเก็บเนี่ยนะคะ ค่อยไปเก็บตอนอายุ 35 ปี เราอาจจะต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าเลยนะคะ เป็น 12,345 บาท เพื่อให้ได้เป้าหมาย 10 ล้านในวัยเกษียณ แต่ถ้าใครบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ New Gen และอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้ว แต่เพิ่งมาเริ่มเนี่ยทำได้ไหมทำได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ไปเริ่มตอน 45 ปีค่ะ ต้องใช้เงินมากถึง 31,550 บาทนะคะ เพื่อลงทุนหาผลตอบแทน 7% ถึงจะได้ 10 ล้านบาทในวัยเกษียณ แต่ถ้ายิ่งประมาทนะ แล้วก็รอให้ตัวเองเนี่ยไม่สามารถใช้คำว่า New Gen ได้แล้ว คือไปรอตอนอายุ 55 ปีนะคะ เห็นไหมคะว่าแท่งนี้โดดขึ้นไปเลย เพราะเราเนี่ยจะต้องเก็บเงินเพื่อลงทุนถึงเดือนละ 140,000 บาทค่ะ เพื่อให้ได้ 10 ล้านบาทในวัยเกษียณ นั่นเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงชวน New Gen เนี่ยมันเริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันนี้ แต่ถ้าใครบอกว่า 5,000 ไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ 500 บาท 50 บาทก็ยังดี อย่างน้อยขอแค่ให้ได้เริ่ม เพราะว่ายังไงเนี่ยเราทำงานไปเราเก่งขึ้น มีความสามารถมากขึ้น เราก็จะมีรายได้มากขึ้น แล้วก็น่าจะหาเงินมาลงทุนได้เพิ่มขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะมาต่อกันที่แอปที่ 3 นะคะก็คือ iTax นะคะเป็นเรื่องของการวางแผนภาษีชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะคือ New Gen หลายคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มทำงานรายได้อาจจะยังไม่ได้เยอะนะคะยังไม่ถึงประมาณสัก 26,000 บาท ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องสนใจเรื่องภาษีก็ได้ จริงๆแล้วจะพูดแบบนั้นก็ไม่ผิดค่ะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ควรจะศึกษาเรื่องนี้เอาไว้นะคะเพราะว่าภาษีมีอยู่ 2 คำค่ะเสียมันไปกับทวงมันคืนนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยถ้ารู้ว่าเราทวงมันคืนได้ก็คงอยากจะทวงคืนถูกไหมคะวันนี้เลยอยากจะพามาดูค่ะว่าทำไมเราต้องทวงมันคืนด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้เรายิ่งเยอะฐานภาษีเรายิ่งสูงทำงานไปเราก็ต้องยิ่งเสียภาษีมากนะคะไปดูตัวเลขกันดีกว่าว่าฐานภาษีของบ้านเราเป็นอย่างไรถ้าเรารายได้นะคะปีหนึ่งเนี่ยเงินได้สุทธิอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน 150,000 บาทตรงนี้เองเราก็จะได้รับการยกเว้นภาษีนะคะแต่ว่าถ้าเราเริ่มมีรายได้สูงขึ้นไปมากกว่า 150,000 บาทไปจนถึง 300,000 บาทตรงนี้ก็จะเสียภาษีร้อยละ 5 นั่นเองนะคะและถ้ารายได้สูงขึ้นไปอีกไม่เกิน 500,000 บาทก็จะเสียภาษีร้อยละ 10 สูงขึ้นไปอีกไม่เกิน 750,000 บาทก็จะเสียภาษีร้อยละ 15 สูงไปอีกนะคะไปถึงประมาณสัก 1 ล้านบาทเนี่ยก็จะเสียภาษีอัตราร้อยละ 20 2 ล้านบาทร้อยละ 25 4 ล้านบาทร้อยละ 35 เป็นต้นนะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเราทำงานมาได้รายได้มา100แล้วต้องเสียภาษี 35 เนี่ยเท่ากับเรารับเต็มๆแค่ 65 เท่านั้นแบบนี้ทำไมเราจะไม่วางแผนภาษีคะทีนี้ถ้าให้คิดคำนวณเองก็น่าจะปวดหัวพอสมควรโดยเฉพาะ New Gen ที่วันนี้หลายคนไม่ได้ทำงานแค่งานเดียวนะคะอาจจะมีงานประจำด้วยมีงานเสริมด้วยเป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะคะรับจ็อบหลายอย่างก็อาจจะทำให้บริหารจัดการภาษีไม่ง่ายนักค่ะ iTax ก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้มากขึ้นพร้อมทั้งบอกด้วยนะคะว่าเรามีสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีคือทวงเงินภาษีคืนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนผ่านสิทธิประโยชน์อะไรบ้างลองเข้าไปที่แอปของ iTax ดูนะคะเข้าไปหน้าแรกของ iTax นะคะถ้าเราใส่ข้อมูลไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาจะเขียนมาเลยว่าเราจะต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่นะคะซึ่งจากข้อมูลที่ใส่ไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะก็คือถ้าเรามีรายได้ปีละ 360,000 บาทนะคะหรือว่าเดือนหนึ่งประมาณ 30,000 บาทเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มประมาณสัก 2,500 บาทเป็นต้นค่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะทวงภาษีเราคืนมาทำอย่างไรได้บ้างวิธีการคือเลื่อนลงมานะคะแล้วก็มาดูคำว่าวางแผนภาษีตรงนี้ค่ะพอคลิกเข้าไปเนี่ยนะคะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยอยากจะใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีอะไรบ้างซึ่งมีหลายสิทธิทีเดียวไม่ว่าจะเป็น RMF นะคะหรือว่า กองทุนที่เราเนี่ยต้องลงทุนต่อเนื่องทุกๆปีไปจนถึงอายุ 55 ปีอันนี้สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะวางแผนเกษียณจริงๆมีวินัยการออมได้ทุกปีจริงๆนะคะก็สามารถเลือกได้แต่ New Gen หลายคนบอกว่าโหนานจังเลยอะกว่าจะถึง 55 ปีไม่รู้ว่าจะสามารถส่งหรือว่าลงทุนได้ต่อเนื่องหรือเปล่าก็อาจจะเลือกแบบ SSF ก็ได้นะคะเป็นกองทุนรวมประหยัดภาษีที่มีระยะเวลาลงทุนน้อยกว่าคือประมาณ 10 ปีนั่นเองนะคะรวมถึงกองทุนไทย ESG ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนรุ่นใหม่อะเราสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมเรื่องธรรมาภิบาลนะคะแล้วก็อยากจะสนับสนุนบริษัทจดทะเบียนไทยที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ก็เลือกลงทุนได้เช่นกันหรือแม้แต่ใครนะคะที่ไม่ได้สนใจเรื่องการลงทุนอย่างเดียวแต่มองว่าการปกป้องชีวิตของเราเนี่ยสำคัญนะคะการทำประกันทั้งประกันชีวิตประกันสุขภาพเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ค่ะข้อดีของตัว iTax นะคะก็คือเขาจะมีวงเงินระบุเอาไว้ว่าเราสามารถลงทุนได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเราซื้ออะไรบางอย่างไปแล้วเช่นสมมติเราบอกว่าเฮ้ยเราเป็น New Gen นะยังไม่ซื้อ RMF เนาะเราขอซื้อ SSF ก่อนนะคะเราอาจจะลงทุน SSF ปีหนึ่งประมาณสัก 12,000 บาทนะคะหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 1,000 บาทถ้าเป็นแบบนั้นนะคะเราก็จะมีสิทธิ์นะคะในการลงทุนอย่างอื่นเนี่ยเพิ่มเติมตามกรอบที่เขาระบุไว้เช่นไทย ESG เราก็จะซื้อเพิ่มได้อีก 38,000 บาทนะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพก็ได้เช่นกันนะคะหรือใครบอกว่าชอบประกันบำนาญนะเพราะว่าก็ลงทุนไปแล้วก็รอไปใช้เงินหลังเกษียณจ่ายแค่ก้อนเดียวอย่างนี้เป็นต้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วถ้าใครอยากจะช็อปเพื่อลดหย่อนภาษีก็ลองคลิกเข้าไปดูต่อได้หรือบางคนนะคะบอกว่าเอ้ยเราอยากจะดูเรื่องของแบบประกันก็มีข้อมูลให้ศึกษาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันค่ะสุดท้ายนะคะหลังจากเรารู้รายรับรายจ่ายแล้วนะคะหลังจากเรารู้แล้วนะคะว่าเวลาที่เราจะตั้งเป้าหมายการลงทุนเนี่ยควรจะทำอย่างไรแล้วก็เรารู้แล้วด้วยว่าเราควรจะบริหารจัดการภาษีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการให้เงินไปทำงานก็คือการลงทุนนั่นเองเพราะว่ารายการก็บอกแล้วเนาะว่าเราเป็น New Gen Investor แอปพลิเคชันกลุ่มสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะคะเป็นแอปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนไม่ได้มีแค่แอปใดแอปหนึ่งนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะใช้หลากหลายแอปพลิเคชันค่ะแอปหนึ่งนะคะที่คนไทยอาจจะเคยคุ้นก่อนหน้านี้ก็คือ Streaming นั่นเองนะคะแต่ว่าต้องยอมรับว่าพอโลกการเงินเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถลงทุนได้มากขึ้นไม่ใช่แค่ในตลาดหุ้นไทยลงทุนตลาดต่างประเทศผ่าน ETF เหมือนที่เราคุยกันไปแล้วก็ได้ก็เลยมีหลายแอปพลิเคชันนะคะที่เข้ามาเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันเรื่องการลงทุนให้กับใครหลายคนไม่ว่าจะเป็น DAM เองหรือว่าตัว InnovestX แบบที่เราคุยกันไปใน episode ก่อนหน้าแต่ใครนะคะอยากจะศึกษาข้อมูลสำหรับหุ้นรายตัว ETF หรือแม้แต่ในเรื่องของข่าวสารนะคะก็มีอีกประมาณสัก2แอปพลิเคชันที่อยากชวนให้เข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ Investing นั่นเองนะคะ Investing เนี่ยเข้าไปเว็บไซต์ก็ได้ Investing.com หรือว่าเข้าไปในแอปพลิเคชันก็ได้นะคะเขามีข้อมูลเยอะมากเลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็นข้อมูลด้านตลาดทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานนะคะเรื่องของดัชนีตลาดหุ้นในแต่ละตลาดหรือแม้แต่หุ้นรายตัวแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ค่าเงินด้วยนะคะรวมถึงมีคริปโตเคอเรนซีด้วยเผื่อคนรุ่นใหม่ใครคนไหนสนใจก็เข้าไปดูราคาที่เคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ได้แต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะเรายังดูข่าวสารที่เกิดขึ้นได้นะคะปกติเนี่ยข่าวสารในโลกการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยกว่าจะมาเนี่ยใช้เวลานานทีเดียวนะคะแต่วันนี้แอปพลิเคชันก็ทำให้เราได้เห็นข่าวสารพร้อมๆกับคนในตลาดโลกค่ะไม่ว่าจะฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปหรือว่าเอเชียที่เปิดตลาดก่อนเรามีข่าวสารอะไรนะคะก็จะถูก feed เข้ามาแล้วก็เข้าไปอ่านไปศึกษาได้จะได้รู้นะคะว่าเอ๊ะทำไมหุ้นวันนี้ขึ้นแรงจังวันนั้นร่วงหนักจังเกิดจากอะไรนะคะหรือแม้แต่ถ้าใครสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถปักเอาไว้ใน watch list ได้เช่นเดียวกันทีนี้ถ้าเราลองเข้าไปดูลึกขึ้นนะคะในตลาดเนี่ยถ้าเราอยากจะดูหุ้นที่ถือว่าค่อนข้างฮอตฮิตเนาะวันนี้ก็ไม่มีใครไม่พูดถึง NVIDIA นะคะเราก็สามารถเข้าไปเจาะลึกได้ด้วยเหมือนกันพอคลิกเข้าไปนะคะสิ่งที่เห็นก็คือเรามีภาพ overview นะคะของตัวกราฟที่แสดงให้เห็นราคาของ NVIDIA ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น1ปี5ปีหรือว่าช่วงเวลามากที่สุดตั้งแต่เขาเข้าตลาดมาซึ่งก็เห็นเลยนะคะว่า NVIDIA เนี่ยพุ่งขึ้นแรงในช่วง 2-3 ปีให้หลังอย่างมากทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าแล้วมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างก็กดเข้าไปที่ News นะคะก็จะเป็นการรวบรวมข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับหุ้นตัวนั้นๆสินทรัพย์นั้นๆให้กับเราเลยสามารถเลือกอ่านได้ค่ะหรือบางคนบอกว่าอยากรู้เนาะว่าทางเทคนิคเนี่ยหุ้นตัวนี้สินทรัพย์ตัวนี้เป็นอย่างไรเราก็คลิกเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีคำแนะนำนะคะว่าในรอบชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีคำแนะนำซื้อขายมากน้อยแค่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นรายชั่วโมงรายวันรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนนะคะอย่างที่เห็น NVIDIA ตอนนี้นะคะใครๆก็แนะนำให้ซื้อนะคะใน รูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Charge หรือว่าในเรื่องของตัว Technical Indicator ต่างๆค่ะนั่นก็คือส่วนของ Investing.com นะคะแต่ส่วนของ TradingView อย่างที่เกริ่นไปนะคะก็คือถือว่าเป็น primary data เลยนะคะในเรื่องของกราฟค่ะเพราะว่าถ้าเราดูกราฟจากหลายแหล่งนะคะไม่ว่าจะจากตลาดหุ้นไทยเองนะคะหรือว่าจาก Investing.com เนี่ยก็จะมีโลโก้ TradingView อยู่นะคะเพราะว่าเขาเป็น provider นะคะหรือว่าให้บริการด้านของกราฟค่ะแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ TradingView เนี่ยยังถือเหมือนเป็น community หรือว่าชุมชนของนักลงทุนที่เขามาแบ่งปันมุมมองที่มีต่อสินทรัพย์ในแต่ละประเภทด้วยนะคะซึ่งนอกเหนือจาก fact ที่เราได้หรือว่าข้อเท็จจริงที่เราได้จากทางด้านของ Investing.com แล้วก็มาดูความคิดเห็นของผู้คนที่ซื้อขายในโลกการลงทุนผ่านทาง TradingView ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะจะได้ครบทั้ง2ด้านเลยค่ะนั่นก็เป็นกลุ่มแอปพลิเคชันด้านการเงินการลงทุนเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะที่อยากให้ New Gen Investor เนี่ยลองนำมาปรับใช้ กับการวางแผนการเงินแล้วก็การลงทุนรวมทั้งการตั้งเป้าหมายของตัวเองค่ะส่วนใครอาจจะมีแอปพลิเคชันอื่นๆที่บอกว่าเฮ้ยอันนี้ก็เจ๋งอันนี้ก็ดีนะก็สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันเพื่อนๆกันได้เหมือนกันนะคะจะได้เป็นการสร้าง community ให้กับ New Gen ในเรื่องของการลงทุนค่ะ
จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor